ผมไปสุดผมบอกเลยน้องเราเอาให้หมดบี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนกว่าจะแบบเปิดไม่ได้อะผมบอกเลย แค่นี้เลยวันนี้ มีแค่นี้เลย <laughs> คือไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่ามันแบบ10 โลแรกได้เลย
私に挑むつもりか？
คือไม่ได้คาดหวังอะ ก็คิดว่าคงจะทรงเดียวๆกับแทโออะแทโอผมอะ คือแทโอที่ผมสุ่มใช่ไหมคือ มันไปการันตี100ครั้งหมดเลยไง แต่คือโชคดีที่การันตี100ครั้งแล้วไม่หลุดเลทเลย
永劫なるアグニの炎とともに。
ฮะ อะไร
アグニ。
เชี่ย ลูกครั้งที่หลุดเลทเป็นเซเว่นไนท์ทุกตัวเลย
私の前にひざまずきなさい。
เกิน เมื่อกี้ไอรีนอันนี้ลาเชลแล้วผมพร้อมที่จะให้อภัย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วไปแล้วการันตี100ไปแล้วฮะต่อไปก็คือยังไงก็ยอนฮีแล้วด้วย โอ้ไม่ โคโต เชี่ย ผู้ชายคนนี้กำลังมีความสุข โอ้ปัดฟ้า ไปเว้ย เอาแล้วการันตียอนฮีแน่ๆ อยู่แค่ว่าจะมาก่อนหรือเปล่าแต่ตอนนี้บัตรฟ้ามารัวๆเลย โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันรุ่นเลนแล้วได้แต่เซเว่นไนท์เอาสุด โอ้ คือไม่เกลือจนแบบ จุกใจก็แบบว่ามีความสุขจนจุกใจอะตอนเนี้ย โหมันสุดมากอะ เมื่อกี้โลที่เท่าไหร่ไม่โลที่30 20 30ป่ะเมื่อกี้ นะครับแล้วก็ เลเชลเลย ก็ถือว่าไม่แย่นะถ้าจะการันตีรอบเนี้ย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันก็คือเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากอ่ะ เดี๋ยวไปค่อยว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์อีกที เปอร์เซ็นต์มันแค่1%อ่ะ ยาวๆครับผมคือมันก็อุ่นใจแล้วตอนนี้เพราะรู้แบบว่ายังไงก็ไม่หลุด rate ละ อยู่ที่จะมาก่อนหรือเปล่าอีก30โลฮะ เนี่ยเพชรใกล้หมดแล้วว่าเสียดายอยากมีเพชรเพิ่มเลยอ่ะ แม่งเอ้ยพี่ไปสุดเลยน้องพี่บอกเลยพี่จะเปิดจนเพชรหมดจริง จนรูบี้หมดอ่ะ โอเคการันตีแล้วไปเลย แถมไหมแถมไหมการันตีลุ้นแถม <laughs> ลุ้นแรกแจกแถม ไม่หลุด มันแบบ
次元の秩序を乱すつもりなら。
มาอีกแล้ว มีแถมปะโอเคแถมคารอน ดีดีดี อ่ะเดี๋ยวไปดู rate ก่อน อ่ะคือ rate 0.5 ไง แล้ว10 roll แรก 0.5 อันนี้ rate ก็คือ50การันตี100แต่อันนี้คือ rate 1% อ่ะ โอ้ย 0.5 แต่ว่ามันมีมากกว่านี้มันมี 0.0.0 อีก แต่วันนี้เราแบบ
夢が叶いますように。
99อ่ะ99เปอร์อ่ะ ไปเอาให้ ruby หมดไปเลยครับ คือผมรู้สึกว่ายังไงแม่งก็ต้อง ใช้ ruby หมดไปเลยเพราะแม่งยังไงก็คุ้มละ เฮ้ย10 roll แรก ถ้าได้นี่คือที่สุดละ
でしょう。
ไอเชียเรียบร้อย
だ
เอ้ยไม่เป็นไร
飛んでみようか。
ไม่เป็นไร10 roll แรกแล้วหลุดก็ถือว่าได้การันตีเลย
僕らは
ไอเชีย น้องเนีย ก็ถือว่าการันตีไปเลยว่าได้อีกตัวอย่างนี้ก็ C4 แล้วนี่ อีก2ดาว อีก2ดาวก็
それでまた私のダンスを見に来てちょうだい。噂のスーパーアーチャー、ジュフィーとは私のことよ。
誰が子供ですって？
2ดาวก็6ดาวฟ้า ผมแม่งต้องฟาร์มเพชรรัวๆแล้วว่ะ200กว่าถังอะ200กว่าถังกุญแจผมต้องใช้ให้หมดอะ บอกแค่นี้ ผมบอกแค่นี้ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ปะโอ้โหฟ้าด้วยเนี่ย อันนี้หลอนเสียง กุญแจอะไรใช้ให้หมดกิจ13วันนี้ ต้องเอาจียอนจียอนอีกละนี่ชอบเขาเหรอ ต้องเอายอนฮีให้46ให้ได้เลย ผมว่าไหว ผมมั่นใจอ่ะ stream หน้ายอนฮี46เจอกัน สายฟรียอนฮี46ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเว้ย อยู่ที่ปาปิก้า โอกาสตอนนี้ก็คือยังไงก็ได้ยอนฮีครับแต่ถ้าได้ออกก่อนก็คือ 1%
まだまだ修行が足りませんね。
はあ、忙しい忙しい。
あなたも亡者の一部となるのよ。
เชียนี่ จะว่าไป3ดาวฟ้า3ดาวฟ้าอัศวินพิเศษผมก็ไม่เคยมีนะ อันนี้คือ อีกขั้นหนึ่งแล้ว อีกขั้นหนึ่งแล้วจริงๆยูมิน่ารักจัง4ดาวฟ้า รอพี่ก่อน กำลังไป ใกล้การันตีละ อีก6ไม่พี่บอกแล้วว่าพี่จะสุ่มให้หมดบี้ แถมไหมแถมไหมไม่เคยเจอแถมเลยอะไม่เคยสุ่มแบบมีลุงขึ้น2ตัว ครั้งแรกปะ โอ้โหมันจะครั้งแรกได้ยังไงครับเนี่ย
次元の秩序を乱すつもりなら
<laughs> แต่กี้จะยุ่งกับกฎระเบียบ ระเบิดแล้วก็จงเตรียมใจให้ดี
覚悟しなさい。
อยู่จนยุ่งเหยิงอันนี้แบบหน่วยพิทักษ์เวลาปะเนี่ย
遊びたいけど、もう寝る時間よ。
เป็นหน่วยพิทักษ์เวลาหรือเปล่าเนี่ยเราพิทักษ์ multiverse
はあ、
อยู่ในหน่วยสังกัดเวลาด้วย4ดาวฟ้าพี่บอกแล้วน้องว่าพี่จะเอาให้หมดบี้
つまらないわ。
เอาให้หมดจนกดไม่ได้ให้มันรู้ไปเลยว่าแม่งพี่ก็ใส่สุดเพื่อนน้องพี่ใส่สุด คือมันชอบเล่นทีเผลอเกมอ่ะ แล้วอย่าไปจริงจังอ่ะเพลินๆไปกับมัน หมดแล้ว นี่พี่หมดจริง ไม่เหลือแล้ว100แถมให้ด้วยอ่ะ
何か素敵なことがあるかも。
100แถมให้ด้วยปุกิ เฮ้ย อ๋อ
私も結構やるでしょ。
<laughs> หมด คือบอกเลยว่าใส่สุด